บทที่ หก การพิสูจน์คำสาป สันรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ซ่านจากมือของเงามืดนั้นขณะที่มันดึงเขาเข้าหาหลุมศพความรู้สึกขยับไม่ได้ทำให้เขากลัวจนแทบขาดใจเหมือนกับร่างกายของเขากำลังถูกรัดรั้งด้วยพลังที่ไม่สามารถมองเห็นได้ทุกย่างก้าวที่เขาพยายามขยับกลับยิ่งทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกลากถูไปข้างหน้า มันกำลังจะพาคุณไป เสียงแหบแห้งกระซิบที่ข้างหูของเขา ขณะที่เงามืดนั้นยังคงคืบคลานเข้ามาใกล้ เขาพยายามสูดหายใจลึกๆเพื่อสงบสติแต่ร่างกายของเขากลับไม่สามารถขยับได้เลยแม้จะพยายามยืดขาทั้งสองข้างแต่ก็เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ดึงรั้งเขาไว้สันรู้สึกได้ถึงแรงที่มองไม่เห็นกำลังพยายามดึงเขาไปยังหลุมศพที่มืดมิด หนี หนีให้เร็วที่สุด เสียงนั้นพูดดังขึ้นและคราวนี้ไม่ใช่เสียงของสิ่งที่ยืนอยู่ข้างๆเขาแต่เป็นเสียงจากภายในตัวเขาเองความกลัวและความรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถหนีออกไปจากที่นี่ได้มันแผ่กระจายออกไปในทุกส่วนของร่างกาย ในที่สุดสันก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นทางเลือกเดียวที่จะรอดพ้นเขาปล่อยตัวให้ร่างกายของเขาตกลงไปตามแรงดึงดูดของหลุมศพแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขารู้สึกว่าตัวเองจะต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่มันจะสายเกินไป ทันใดนั้นเองสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นหลุมศพกลับไม่ใช่หลุมที่เขาคิดมันกลับกลายเป็นช่องทางที่พาเขากลับมายังโลกของความจริงทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว หลุมศพนั้นไม่ใช่ที่ที่เขาจะต้องไปแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการกลับไปสู่โลกของมนุษย์ เขาตกลงไปในความมืดท่ามกลางเสียงกระหึ่มของบางสิ่งที่กำลังจะตื่นขึ้นขณะที่เขาลอยลงไปในความว่างเปล่าภาพของอดีตที่เขาพยายามลืมกลับมาฉายชัดในความทรงจำของเขาเรื่องราวของการพิสูจน์คำสาปที่ไม่มีวันหลุดพ้นจากการตกอยู่ในวงเวียนแห่งความตาย แล้วสันก็รู้ สิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่นี้ไม่ใช่แค่การพิสูจน์คำสาปของสุสานแต่เป็นการทดสอบความกล้าหาญและความมุ่งมั่นที่จะหนีจากโลกแห่งความตาย มันจะต้องจบลงที่นี่ หรือไม่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของความกลัวที่ไม่มีวันจบสิ้น เสียงกระซิบจากเงามืดนั้นยังคงติดตามเขาไปราวกับการยืนยันว่าเขาจะต้องเลือกเส้นทางที่ไม่อาจหวนกลับได้ บทที่ เจ็ด ฝันร้ายในความมืด สันลืมตาขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกเหมือนว่าเขากำลังจมอยู่ในความมืดสนิทสิ่งแรกที่เขารู้สึกคือความหนาวเย็นที่ปกคลุมร่างกายเขาพยายามขยับตัวแต่พบว่าเขากำลังนอนอยู่บนพื้นแข็งที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเศษซากกระจายไปทั่วทุกสิ่งรอบตัวเขาดูไม่เหมือนกับโลกที่เขารู้จัก เขาลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆแล้วสังเกตเห็นว่าตัวเองยังอยู่ในสุสานร้างแห่งนั้นแม้ว่าจะไม่เห็นแสงจากดวงจันทร์หรือดาวดวงไหนแต่ทุกสิ่งกลับเต็มไปด้วยเงามืดที่ขยับไปมาเหมือนมีชีวิตแม้เขาจะพยายามมองหาเส้นทางออกแต่เขาก็เห็นเพียงแค่หลุมศพและซากของสุสานที่ยิ่งทำให้รู้สึกถึงความมืดมิด หลีกหนีไป หนีออกไป เสียงกระซิบดังขึ้นจากทุกทิศทาง สันหันไปตามเสียงและเห็นเงาร่างหนึ่งที่ยืนอยู่ในมุมมืดของสุสานนั้น มันดูเหมือนมนุษย์ แต่ใบหน้าของมันซีดขาว และเบลอจนไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นใครเขากลับรู้สึกเหมือนเขาเคยพบเห็นสิ่งนั้นมาก่อน ร่างนั้นยิ้มให้เขาอย่างชั่วร้ายและชี้มือไปข้างหน้า อย่ามองมัน อย่าเข้าไปใกล้ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่มาจากรอบตัวเขามันมาจากภายในหัวของเขาเอง สันรู้สึกเหมือนกำลังสับสนและกลัวเขาต้องการออกจากที่นี่ แต่เท้าของเขากลับไม่ขยับเขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังคอยขัดขวางการเคลื่อนไหวของเขาเสียงกระซิบจากเงาร่างนั้นยังคงชัดเจนและดังก้องอยู่ในหัวของเขาราวกับมันจะบังคับให้เขาทำตาม เข้าไปในนั้น มันคือทางเดียวที่คุณจะหลุดพ้น เสียงนั้นพูดอีกครั้งแต่คราวนี้มันฟังดูเหมือนจะเป็นคำสั่งมากกว่า เขามองไปข้างหน้าและเห็นหลุมศพหนึ่งที่ดูผิดปกติมันเหมือนจะเปิดออกและมีแสงบางอย่างรอดออกมาจากภายในมันดูเหมือนจะเรียกให้เขาเข้าไปสันรู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดที่ไม่สามารถต้านทานได้มันเหมือนกับทุกสิ่งรอบตัวเขากำลังพยายามพาเขาไปยังจุดนั้น แม้จะรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยเขาก็ไม่สามารถหยุดยั้งตัวเองได้เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆแต่ทว่าทันทีที่เขาก้าวไปถึงหลุมศพนั้นเขารู้สึกถึงบางสิ่งที่ดึงเขาไปข้างใน เขาหมุนตัวไปมองเพื่อหาทางหนีแต่ภาพทุกอย่างเริ่มเบลอไปความมืดในสุสานลึกลงไปมากขึ้นและเขารู้สึกเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างที่กำลังดูดเขาลงไปในหลุมศพนั้น นี่ไม่ใช่ทางหนี เขารู้สึกถึงเสียงจากภายในหัวของเขาที่ค่อยๆเบาบางลงแต่มันกลับทำให้เขาเกิดความกลัวจนแทบขาดใจ แต่เขาก็ไม่สามารถย้อนกลับได้ในตอนนี้เขาเข้าสู่หลุมศพนั้นจนกระทั่งร่างกายของเขาเริ่มจมลึกไปในดินใต้ดินจนในที่สุดสิ่งที่เขากลัวที่สุดก็เกิดขึ้น เขาถูกดูดเข้าไปในโลกมืดมิดที่ไม่มีทางออก บทที่แปดโลกที่ลืมไป เมื่อสันลืมตาขึ้นมาอีกครั้งเขาพบว่าตัวเองไม่อยู่ในสุสานร้างที่เขารู้จักอีกต่อไปทุกสิ่งรอบตัวเขาล้วนแต่เต็มไปด้วยความมืดทึบและเงาสีเทาเขารู้สึกเหมือนกำลังลอยอยู่ในที่ที่ไม่มีเวลาและไม่มีสถานที่เขาพยายามหายใจลึกๆแต่ก็ไม่สามารถรับรู้ถึงลมหายใจของตัวเองได้เสียงของเขาก็ไม่สามารถดังออกมาได้เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของความเงียบที่ปกคลุมทุกสิ่ง นี่คือที่ไหน สันกระซิบออกไปแต่ไม่ว่าเขาจะพยายามเรียกหรือลงเสียงไปก็ไม่มีเสียงตอบกลับ ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยหมอกขาวขุ่นอยู่เหนือหัวเขาร่างกายของเขาไม่ได้รับการสัมผัสจากพื้นโลกแต่เหมือนเขากำลังลอยไปในมิติที่ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นฝันหรือความจริงร่างของเขาไม่เจ็บปวดและเขาก็ไม่รู้สึกถึงความหนักหน่วงของตัวเอง ทันใดนั้นภาพที่คุ้นเคยจากในสุสานก็เริ่มปรากฏขึ้นที่ด้านหน้าของเขา มันไม่ใช่สิ่งที่เขาเห็นจากที่นั่นแต่มันคือภาพของชีวิตที่เขาเคยมีในอดีตภาพของบ้านที่เขาเคยอยู่ภาพของเพื่อนที่เขารักภาพของคนที่เขาห่วงใยทุกอย่างดูเหมือนจะกลับมาชัดเจนจนเหมือนกับว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนี้เอง มันไม่ได้เป็นแค่ฝัน เขาพึมพำเบาๆและในขณะนั้นเองเขาก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่กำลังเดินเข้ามาหาเขาจากมุมมืดของโลกนี้ มันเริ่มเหมือนกับการมองเห็นเงาที่กวาดไปมาร่างที่ดูไม่ชัดเจนค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้และในที่สุดก็ปรากฏเป็นเงาของชายผู้หนึ่งที่สวมชุดเก่าๆใบหน้าของเขาหล่อเหลา แต่เต็มไปด้วยรอยยิ้มที่แปลกประหลาดชายคนนั้นดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกับโลกนี้แต่เขากลับยิ้มให้สัน คุณ คุณยังไม่เข้าใจทุกอย่างเลย เสียงของชายคนนั้นกล่าวออกมาในทำนองที่เหมือนจะรู้ทุกอย่าง สันมองเขาอย่างงุนงงพยายามคิดหาคำตอบแต่ก็ไม่สามารถหาคำตอบให้ตัวเองได้ ไม่ใช่ความตายที่ทำให้คุณสูญเสียสิ่งทุกอย่างไปหรอก มันคือสิ่งที่คุณยังไม่ได้ปลดปล่อย ชายคนนั้นพูดต่อไปราวกับคำพูดนั้นมีพลังบางอย่างที่ทำให้หัวใจของสันเริ่มหนักอึ้ง คุณหมายถึงอะไร สันถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสงสัย ชายคนนั้นยิ้มและยื่นมือมาทางเขาไปเถอะ คุณต้องไปที่นั่น ต้องไปที่จุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง ที่ซึ่งคุณจะค้นพบคำตอบ ทันใดนั้นโลกที่รอบตัวเขากลับเริ่มหมุนวนราวกับกำลังพาเขาไปในบางสิ่งที่เขาไม่อาจคาดเดาได้ความมืดรอบตัวเขากลายเป็นจุดที่เริ่มกระจายไปทีละน้อยๆและในที่สุดเขาก็รู้สึกถึงการเคลื่อนที่ของร่างกายที่ไม่สามารถหยุดได้ มันเหมือนกับเขากำลังเข้าสู่โลกที่เขาลืมไปโลกที่เขาจะต้องเผชิญหน้ากับคำถามที่ซ่อนอยู่และคำตอบที่ยังไม่เคยเปิดเผยเขาจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ถูกเก็บซ่อนไว้จนถึงตอนนี้ นี่คือจุดเริ่มต้น ชายคนนั้นพูดเสียงดังในความมืด โลกที่ลืมไปกำลังจะเปิดเผยทุกสิ่งให้เขารู้ บทที่ เก้า การปลดปล่อย ความมืดรอบตัวสันเริ่มจางหายไปอย่างช้าๆ เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเดินผ่านประตูมิติที่ไม่สามารถมองเห็นได้แต่สัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวของตัวเองราวกับว่าทุกสิ่งรอบตัว เขากำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่อาจหยุดยั้งได้เขายังคงเดินต่อไปตามเสียงแผ่วเบาของชายที่เขาเคยเห็นในโลกมืดนั้น เมื่อเขาก้าวเข้าสู่แสงสว่างที่เริ่มปรากฏขึ้นข้างหน้าโลกที่เขาเคยรู้จักกลับมาอีกครั้งสันพบว่าตัวเองยืนอยู่ในสุสานร้างแห่งเดิมท่ามกลางหลุมฝังศพและความเงียบสงบที่เคยครอบงำที่นี่เหมือนจะเป็นที่เดียวที่เขาสามารถหลบหนีจากความจริงแต่ตอนนี้ทุกสิ่งดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เขาต้องเผชิญหน้า คุณเข้าใจแล้วหรือยัง เสียงของชายคนนั้นดังขึ้นจากเบื้องหลังสันหันไปเห็นชายคนนั้นยืนอยู่ในที่เดียวกับเขาท่าทางของเขายังคงเหมือนเดิมลึกลับและเต็มไปด้วยความรู้ เข้าใจอะไร สันถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสงสัย ชายคนนั้นยิ้มขึ้นอย่างรู้แจ้ง สิ่งที่คุณต้องการจากที่นี่ไม่ได้เป็นแค่การหลบหนีจากคำสาปหรือความตาย แต่คือการปลดปล่อยตัวเองจากความกลัวและความผิดหวังที่คุณสร้างขึ้นมาจากภายในตัวเอง สันรู้สึกถึงบางสิ่งที่กระทบใจเขาเขามองไปรอบๆและพบว่าทุกสิ่งรอบตัวเริ่มมีชีวิตอีกครั้งบางทีอาจเป็นเพียงแค่ภาพในจิตใจที่เขาไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน ทุกสิ่งที่คุณเห็น มันคือสิ่งที่คุณกลัวการหลบหนีไปจากที่นี่ไม่ได้ช่วยให้คุณหายพ้นจากความทุกข์นั้นเลย ชายคนนั้นกล่าวพร้อมกับยกมือขึ้นและชี้ไปที่หลุมศพในระยะไกล สันรู้สึกถึงความเข้าใจที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจเขารู้สึกเหมือนความจริงบางอย่างเริ่มปรากฏต่อหน้าเขาเขาหันไปมองหลุมฝังศพนั้นและเห็นภาพของตัวเองในอดีตยืนอยู่ข้างใน ยังคงติดอยู่กับความกลัวและการเสียใจจากสิ่งที่เกิดขึ้น คุณต้องเผชิญหน้ากับความจริงคุณต้องปล่อยทุกสิ่งที่ยึดติดออกไป เสียงชายคนนั้นดังขึ้นอีกครั้ง สันรู้สึกถึงแรงบางอย่างที่กระตุ้นให้เขาก้าวเข้าไปใกล้หลุมศพนั้นขณะที่เขาก้าวเดินไปข้างหน้าภาพในหลุมศพกลับเปลี่ยนแปลงไปตามความรู้สึกของเขาทุกสิ่งที่เคยเป็นภาระและความทุกข์ทรมานกลับค่อยๆเลือนหายไป เขารู้สึกถึงความสบายที่เริ่มล่องลอยเข้ามาในหัวใจของเขาราวกับว่าเขาได้ปลดปล่อยตัวเองจากการยึดติดกับอดีตทุกการเคลื่อนไหวที่เขาทำดูเหมือนจะทำให้เขาหลุดพ้นจากคำสาปนั้น ในที่สุดสันเข้าไปยืนอยู่ตรงกลางของหลุมศพเขามองไปรอบๆและพบว่าโลกที่เคยรู้สึกมืดมนและน่ากลัวกลับกลายเป็นสถานที่ที่สวยงามและสงบสุขไปโดยสิ้นเชิงไม่มีอะไรเหลืออยู่ที่ทำให้เขากลัวหรือวิตกกังวล คุณทำสำเร็จแล้วชายคนนั้นพูดในที่สุด สันรู้สึกถึงความโล่งใจที่ไม่มีที่สิ้นสุดเขากลับมองเห็นโลกในมุมมองใหม่ ในขณะที่เขาค่อยๆเดินออกจากหลุมศพนั้นความมืดและความกลัวที่เคยติดตามเขามานานก็หายไปพร้อมกับการปลดปล่อยตัวเองจากคำสาปที่เขาไม่เคยรู้ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับมันจริงๆการผจญภัยของเขาจบลงที่นี่ ในโลกที่ปราศจากความกลัวและไม่มีคำสาปใดที่จะยึดติดเขาไว้ได้อีกต่อไป